ร้อนแบบนี้ได้กินไอศครีมซันเดย์แมคโดนัลล์ก็ชื่นใจสุดๆเลยค่ะ ซึ่งไอศครีมถ้วยนี้เนี่ย เราได้มาแบบฟรีๆด้วยนะ วันนี้ครีมจะมาแชร์เคล็ดลับให้ฟังกันนะคะทุกคน ง่ายๆ แค่สมัครเป็นสมาชิกใหม่ ONESIAM เพียงดาวน์โหลด ONESIAM SuperApp แล้วลงทะเบียนให้เรียบร้อย สแกน คิว อาร์ Code นี้ หรือกดที่ลิงก์ใน description ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ลงทะเบียนร่วมแคมเปญใน Snap and Collect ก่อน กดลงทะเบียนให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็กดสะสมใบเสร็จนะคะ ข้อแม้มีแค่ต้องสะสมใบเสร็จขั้นต่ำ ห้าสิบ บาทต่อใบเสร็จ และต้องทำภายในวันนี้เท่านั้นนะคะ แค่นี้เราก็จะได้ voucher เข้ามาในแอป แล้วก็เอาไปแลกที่แมคโดนัลด์ SIAM PARAGON ได้เลยค่ะ และมีสิทธิพิเศษอื่นๆ อีกเพียบเป็น ONESIAM Member ได้ง่ายๆ เพียงดาวน์โหลดและลงทะเบียนใน ONESIAM SuperApp หรือกดในลิงก์ใน description ได้เลยค่ะ ส่วนตอนนี้ครีมไปกินต่อแล้วนะคะ อื้อหือชื่นใจค่ะ